ครับแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่นะฮะเขาพนมรุ้งนั่นเอง
ซื้อตั๋วค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ สองคนลด 1,000 ค่ะ
ไปเมืองต่ำด้วยไหมคะ
เออไปเมืองต่ำด้วยไหม ไปค่ะ โอเค
ไปเมืองต่ำด้วยสองคนเนาะก็จะเป็น110 บาทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อตั๋วเข้าชมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งสองที่เลยทั้งที่เขาพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ เราเข้าไปชมกันข้างในดีกว่าฮะ ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงที่จอดรถของปราสาทหินพนมรุ้งประตู 3 แล้วนะฮะตรงนี้จะอยู่ใกล้กับตัวปราสาทเลยครับ ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมก็ เดินลงมาที่บริเวณทางเข้าปราสาททางด้านหลังนะฮะด้านนี้จอดรถใกล้เลยนะฮะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดมาไกลเลยครับ นับแล้วมีบันไดไม่ถึง10ขั้นนะฮะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือขาไม่ค่อยดีเจ็บขา มาทางนี้ได้นะฮะ และตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะฮะ พร้อมเสียงหอบเล็กน้อย แต่ด้านนี้บอกเลยว่า ขึ้นมาไม่ยากครับ ปราสาทหินพนมรุ้งนั้นตั้งอยู่บนยอดเขาสูงนี่แสดงให้เห็นถึงการสร้างเทวสถานหรืออะไรบางอย่างเพื่อเคารพบางสิ่งบางอย่างอย่างสูงสุดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในของปราสาทเขาไม้พระวิหาร ไม่ใช่ครับปราสาทหินพนมรุ้งนะฮะ ห้องนี้จะมืดๆหน่อยนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นของค้างคาวและนกพิราบ นิดๆนะฮะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าพนมรุ้งแปลว่าอะไรนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบคำว่าพนมรุ้งนั้นมาจากคำว่าวนังรุงที่แปลว่าภูเขาใหญ่นะฮะ สิ่งปลูกสร้างบริเวณปราสาทหินพนมรุ้งนั้นก่อสร้างต่อเนื่องมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 และสร้างเรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 17 นะฮะอย่างนี้เป็นองค์ปราสาทประธานที่อยู่ศูนย์กลางของปราสาทหินพนมรุ้งนะฮะสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 17 นะฮะสร้างมานานแค่ไหนลองเทียบดูว่าตอนนี้เราอยู่พุทธศตวรรษที่ 21 นะฮะ ดูแล้วพบว่าองค์ปราสาทประธานนั้นก่อด้วยหินทรายสีชมพูนะฮะ ไม่ใช่เป็นศิลาแลงแบบเมืองเก่าที่เราเห็นที่สุโขทัยนะฮะ ลวดลายการแกะสลักหินทรายนั้นวิจิตรบรรจงซับซ้อนน่าดูเลยนะฮะทุกคนโอ้ยดูด้วยตาเปล่าแล้วนี่อึ้งนะฮะนี่คือฝีมือการก่อสร้างของคนเมื่อเกือบพันปีที่แล้วเลยนะฮะ ที่ผมพาทุกคนเดินดูอยู่นี้นั้นเป็นองค์ปราสาทประธานทางด้านทิศใต้นะฮะ และตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนอ้อมมาทางด้านทิศตะวันออกนะฮะด้านนี้มีไฮไลท์สำคัญสิ่งหนึ่งนั่นก็คือสิ่งนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมฮะ สิ่งนี้นั่นก็คือทับหลังนารายณ์นั่นเองนะฮะทุกคน ทุกคนครับและนี่ก็คือ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะฮะ ที่เราได้ขอคืนมาจากสหรัฐอเมริกาจาก เมืองถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นชิคาโกนะฮะ แล้วเขาบอกว่านี่ก็คือเป็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของจริงนะฮะ และนี่ก็คือรายละเอียดของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยแคปไว้อ่านกันได้เลยทุกคนถ้าใครเกิดทันในยุค 80 90 ก็จะได้ยินเพลงของพี่แอดคาราบาวเอาไมเคิลแจ็คสันขึ้นไปเอาพระนารายณ์คืนมาตอนนั้นเป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องนำองค์พระนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับคืนสู่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินต่อไปทางด้านหน้า ตอนนี้ก็เดินออกจากตรง ปราสาทองค์ประธานนะฮะผ่านมาทางตรงนี้จะไปสู่ ด้านหน้าที่มีบันไดเยอะๆครับตัวปราสาทหินพนมรุ้งนั้นสร้างในพุทธศตวรรษที่ 17 โดยท่านนเรนทราทิตนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับด้านบนมีรูปแกะสลักนะครับ คาดว่าอาจจะหมายถึงท่านนเรนทราทิตที่กำลังบำเพ็ญเป็นโยคีอยู่ก็ได้นะฮะ และนี่ก็เป็นทางด้านมองจากทางด้านหน้าเข้ามานะครับใครเข้าประตูหนึ่งเดินขึ้นมาจะถึงจุดนี้ของปราสาทก่อนก็คือต้องเดินผ่านบันไดมา ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ทุกคนครับดูนั่นสิฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคนที่มาทาง ประตูหนึ่งนะฮะบันไดเพียบเลย แต่สวยนะครับเขาว่าทางเนี้ย ถ้าใครขายดีๆมาได้เลยนะฮะบันไดหนึ่งประตูหนึ่งนะฮะ คิดถึงสมัยนั้นถ้ามีขบวนแห่หรือขบวนอะไรสักอย่างมาทางนี้จะอลังการขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆครับและที่ปราสาทหินพนมรุ้งนั้นจะมีปรากฏการณ์ที่ขึ้นชื่อโด่งดังนั่นก็คือพระอาทิตย์ส่องแสงรอดผ่านทะลุทั้ง 15 บานของประตูนะฮะโดยช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนั้นจะตรงกับวันที่ 2-4 เมษายนและ 8-10 กันยายนของทุกปีส่วนช่วงที่พระอาทิตย์ตกและแสงรอดประตูทั้ง 15 บานจะเกิดขึ้นในวันที่ 5-7 มีนาและ 5-7 ตุลาของทุกปีนะฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนเดินมาทางด้านฝั่งทิศ เหนือนะฮะของตัวองค์ปราสาท เราก็ได้ไปดูบริเวณด้านนอกรอบๆขององค์ปราสาทเขาพนมรุ้งกันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในบริเวณที่เป็นศูนย์กลางขององค์ปรางปราสาทที่เป็นปราสาทประธานกันเลยนะฮะ เข้ามาแล้วด้านในนี้ผมจะให้ทุกคนชมนี่ก็คือประติมากรรมโคนนทินะฮะโคนนทินั่นเป็นพาหนะของพระศิวะนั่นเองนะครับ อันเนื่องจากว่าปราสาทหินพนมรุ้งนั้นสร้างขึ้นตามศาสนาฮินดูลัทธิไสยวะซึ่ง บูชาพระศิวะนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโคนนทิซึ่งเป็นพาหนะของพระศิวะ ซึ่งตรงใจกลางของปราสาทเลยเนี่ยก็จะมีศิวลึงอยู่นะฮะต้องขออภัยนะฮะที่ภาพมืดเพราะตอนนี้ฝนใกล้จะตกฟ้าครึ้มเต็มทีแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งแสงขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆอีกทีนะฮะซึ่งศิวลึงจะเป็นรูปเคารพที่สำคัญที่สุดของลัทธิไสยวะนะฮะซึ่งจะอยู่บริเวณใจกลางของศาสนสถานซึ่งเรียกว่าห้องคันพระคฤหะนะฮะ เพื่อนๆครับหลังจากผมเยี่ยมชมปราสาทหินพนมรุ้งเสร็จแล้วกลับมาที่ที่จอดรถผมได้เจอกับสิ่งที่น่าประหลาดใจนั่นก็คือผมเจอลูกโยนีปีศาจนะฮะซึ่งผมหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าลูกโยนีปีศาจนั้นจะสุกประมาณเดือนกุมภาถึงมีนาและหล่นลงมาและแตกออกนะฮะแต่เดือนที่ผมมาถ่ายนั้นห่างจากเดือนมีนามาหลายเดือนมากแล้วนะครับและตอนนี้ฝนก็ตอนที่เจอนั้นฝนก็ตกแรงด้วยผมเจอลูกโยนีปีศาจฮะทุกคนไปดูกันครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือลูกโยนีปีศาจหรือ ผี หรือต้น มะกอกโคกนะฮะใช่หรือเปล่าเอ่ย ชื่ออีกชื่อหนึ่งและต้น เป็นภาษาเขมรว่า ขโมยขโนย อันนี้ก็คือลูกจริงๆนะครับผมเจอตกอยู่ที่ตรงบริเวณใต้ต้น โยนีปีศาจตรง ทางเข้า ปราสาทหินพนมรุ้งประตู3นี้นะฮะ และนี่ก็คือลักษณะภายในของเขานะครับ นี่ ดูแล้วมันก็คล้ายๆของผู้หญิงนะฮะแต่ผมจะไม่ได้เอาเก็บกลับไปนะครับผมเอาขึ้นมาถ่ายบนรถ ก่อนเพราะพอดีเจอตอนที่ฝนตกพอดีเลยฮะ แล้วตอนนี้ข้างนอกฝนกำลังตกเลยครับ เดี๋ยวพอให้ทุกคนได้ดูเสร็จแล้วผมก็จะนำกลับไป วางคืนไว้ที่เดิมนะฮะ และนี่คือลักษณะภายนอกของผลนะครับ ถ้าแตกออกมาข้างในก็จะ เป็นอย่างนี้นั่นเอง ถ้าตอนยังลูกยังไม่แก่เขาจะยังเป็น ชิ้นเดียวกันอยู่ยังไม่แตกออกมาอย่างนี้นะฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอาเขาวางคืนใต้ต้นตรงที่หยิบมานะฮะตอนนี้ฝนยังไม่หยุดเลยครับ นี่ เดี๋ยวให้พี่ต้องวางคืนเดี๋ยวนะครับตรงนี้เลยวางเปิดประตูวางเลย เปิดประตูวาง ตอนนี้ก็ได้คืนผลโยนีปีศาจไว้ที่ใต้ต้นตรงตำแหน่งเดิมที่หยิบมาแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดเลยฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางลงในวันฝนพรำนะฮะ ก็คือจะเป็นทางขึ้นทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาหน่อยๆนะครับองศาประมาณความชันประมาณระดับ 8% นะฮะแต่ต้องระวังทางลื่น
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ 2044 อีก 3 กิโลเมตร
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ มาถึงปราสาทเมืองต่ำแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ฝนตกครับโอ้ยลงรถไม่ได้เลยและนี่ก็คือปราสาทเมืองต่ำนะฮะถ้าจะเข้าชมสามารถใช้บัตรที่ซื้อได้จากเขาพนมรุ้ง แบบเข้า2ที่มาได้เลยนะฮะ2ที่นั้นเท่าไหร่นะพี่ต้อง 30 บาทเนาะ
30 บาท
นี่ครับพยายามถ่ายออกจากในรถไปให้ทุกคนดูนะครับนี่ฝนตก ชุ่มฉ่ำกันเลยฮะตอนนี้ ปราสาทเมืองต่ำนั้นเป็นศาสนสถาน ของศาสนาฮินดูนะฮะเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะนะฮะสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เป็นศิลปะแบบขอมบาปวนนะฮะมองเข้าไปตรงด้านในนั้นเราจะเห็นพระปรางนะฮะ จะเป็นพระปรางที่ตรงนั้นจริงๆแล้วจะเป็นบริเวณที่เป็นปรางประธานแต่ว่าองค์ประธานได้ ถล่มพังลงไปแล้วเหลือแต่ปรางบริวารนะฮะ ทุกคนครับและนี่ก็คือเป็นบริเวณที่จอดรถของ นักท่องเที่ยวที่จะมาที่ปราสาทเมืองต่ำนะฮะจะมีร้านค้าร้านขายมีกาแฟอาหารให้ทานได้นะครับแต่น่าเสียดายวันนี้ฝนตก แล้วดูทีท่าว่าไม่น่าจะหยุดตกนะฮะ
มีตุ๊กตาลิง
ไหน
อยู่ข้างหลังตรงร้านขวามืออ่ะมันจะเปิดอยู่ร้านเดียวอ่ะ มีแขนยาวๆเหมือนก็จะ
ผมจึงตัดสินใจออกเดินทางต่อไปยังภูเขาไฟอีกลูกหนึ่งของบุรีรัมย์นะฮะ นั่นก็คือเขาพระอังคารนะฮะทุกคน ตอนเข้ามาก็เจอถนนสภาพนี้นะฮะก็ชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ GPS พาเราไปถูกที่หรือเปล่า ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมกำลังมาที่ วัดเขาพระอังคารนะฮะที่ว่าเป็นแหล่ง ภูเขาไฟอีกแหล่งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมชักไม่แน่ใจนะเห็นถนนหนทางว่าเฮ้ย Google มันพาไปเรื่อยหรือเปล่าเนี่ยไปเรื่อยก็คือไปแบบที่มันไม่ใช่ทางหลักที่คนเขาไปกันจริงๆอะนะฮะ ก็หวั่นๆเหมือนขับรถเข้ามาในเมืองหินเลยเมื่อกี้ แต่ตรงนี้ผมมาเจอ เขาเขียนว่าลานพบรักเขาอังคารนะฮะน่าจะใช่แล้วล่ะครับทางนี้
ทางซ้าย
เย้ในที่สุดเราก็มาถึงวัดเขาพระอังคารกันแล้ว ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาที่นี่แล้วนะฮะบนเขาพระอังคารนะครับอีกหนึ่งภูเขาไฟของบุรีรัมย์นะฮะในวันที่ฝนโปรยปลายเลยทีเดียว วัดนี้มีความโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเป็นวัดที่มีอายุเป็นพันกว่าปีมาแล้วนะฮะเพราะมีหลักฐานพบ ใบเสมาหินบาซอลต์สมัยทวารวดีอยู่เลยนะฮะที่นี่ และที่นี่นั้นที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะล้อมรอบโบสถ์อยู่ทั้งหมด108องค์เลยนะครับทุกคน เพื่อนๆครับที่ผมบอกว่าวัดนี้มีอายุสืบเนื่องมาเป็นพันกว่าปีนั้นเพราะว่าจากหลักฐานนั้นพบว่าน่าจะสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 หรือประมาณพันกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะ และเมื่อมาถึงที่นี่นะครับสินค้าอย่างหนึ่งที่เหมาะจะไปเป็นของฝากหรือจะซื้อไปใช้เองนั่นก็คือผ้าหมักย้อมดินโคลนภูเขาไฟนั่นเองนะฮะเพราะที่นี่นั้นเป็นภูเขาไฟนะครับจึงมีวัตถุดิบเป็นโคลนภูเขาไฟจำนวนมากพอหมักแล้วผ้าจะมีความนุ่มนะฮะแต่ตอนนี้ฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะฮะเพราะฝนตกแรงจริงๆและกล้องไม่กันน้ำเลย ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผม ไม่สามารถออกไปเดินได้แล้วนะครับเพราะว่าฝนลงเม็ดหนาเม็ดมากเลยตอนนี้นะฮะบนยอดเขาพระอังคารนะฮะ โอ้ยฝนตกหนักมากเลยครับตอนนี้ ตอนแรกดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะตกวันอังคารนะฮะ แต่วันนี้วันจันทร์ตกซะแล้ว ก็เลยพาทุกคนมาวัดเขาพระอังคารได้ในลักษณะแบบนี้นะฮะแบบเหมือน ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอถ้า เข้าสู่ช่วงที่ อากาศดีๆเดี๋ยวจะมาตะลุยบุรีรัมย์ให้ทุกคนชมอีกทีหนึ่งนะครับเมืองภูเขาไฟนะฮะที่นี่ ต้องขออภัยทุกคนนะครับมาบุรีรัมย์คราวนี้เจอฝนเยอะจริงๆเลยครับในวันนี้โอ้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับชาวชิเดินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ